สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะพามาชมพริกที่เราเพาะไว้นะคะ พี่น้องหน้าหิมะ หน้าร้อนฟินแลนด์ก็จะเอาออกไปปลูกนะคะ จากที่เราทำเสาให้ พริกนะคะ ก็เริ่มจะแตก แตกยอดมา สูงขึ้นแล้วนะคะ ได้สองยอด อันนี้ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ พี่น้อง พริกกะเหรี่ยง ตรงนี้ก็จะเป็นใบเลี้ยงเนาะ ใบเลี้ยงแล้วก็ ใบใบจริง แล้วก็อันนี้ ที่เด็ดเด็ดยอดไปตรงนี้นะคะ แล้วก็จะออกมาสองยอด รอ รอสักพักหนึ่งดิฉันก็จะเด็ดอีกนะคะ อย่างต้นนี้ดูสูงแล้วนะคะเนี่ย แต่ก็ยังไม่เด็ดนะคะ อันนี้ก็ ตรงกลางนั้นก็รอยที่เด็ดไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นใบเลี้ยง อันนี้ก็จะพริกก็ประมาณชั้นหนึ่งสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นก็จะเด็ดนะคะ แล้วก็จะจะแตกอีกนะคะ จะออกมาเป็น ให้เราให้เราอีกสองยอด แล้วก็ตรงนี้ให้อีกสองยอดนะ เป็นสี่ยอดนะคะ เดี๋ยวก็รอรออีกเอ่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ให้เขาแตกมาเป็นสี่ใบก่อนดิฉันก็จะเด็ดเด็ดอีกนะคะ อันนี้เหมือนกัน รอให้ก็ต้นสูงก่อนแล้วก็จะเด็ดอีก เด็ดตรงนี้เด็ดตรงนี้ก็จะเป็นสี่ยอดนะคะ พี่น้องตรงนี้เหมือนกัน ต้นนั้น แล้วก็มาดูว่า อันนี้ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะพี่น้องเพาะเพิ่ม พริกกะเหรี่ยงกำลังออก ใบจริง อันนี้ใบเลี้ยง อันนี้ใบจริงนะคะ ก็อันนี้ใบจริง อันนี้ใบเลี้ยงเนาะที่เราเด็ดไปแล้ว อันนี้รอให้สักพักก่อน ต้นนี้เขาจะเหลืองๆหน่อยเนาะพี่น้องอากาศเย็นช่วงนั้น รดน้ำเยอะไปหน่อยก็เลย เริ่มเริ่มเขียวมาแล้ว เริ่มเขียวมาคืนละ เดี๋ยวเขียวมาคืน อันนี้ก็เป็น พริกขี้หนูสวน อันนี้ก็เป็นมะเขือมะเขือเปราะนะคะพี่น้อง มะเขือยาวมะเขือยาว ดูไปว่า ลักษณะไหน แล้วก็เป็น พริก พริกขี้หนูขาวกับ พริกกะเหรี่ยงเนาะพี่น้องเรียงสั้นเนาะ พริกกะเหรี่ยงยาวเรียงสั้น กำลังเพาะอีก ต้นนี้ต้นนี้ก็จะ รอสักพักหนึ่งก็ประมาณหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นก็จะเด็ดอีกนะคะ ให้เขาแตก เด็ดจนให้เขาแบบ รอประมาณให้ต้นเขาใหญ่เนาะเวลาเราเอาไปปลูกจะได้ติดลูกไวๆ แล้วจะดอกจะได้ออกดอกเยอะ แล้วก็ให้ รอให้เขาออกดอกเนาะพี่น้องเด็ดจนแบบให้เขาเป็นพุ่มเลยเนาะ เวลาเราปลูกตอนหน้าร้อนก็จะได้ติดลูกไวๆ ต้นเขาอะ ถ้าต้นเขาแบบแก่แล้วจะติดลูกไวนะคะบางทีต้นเขาอ่อนเขาก็จะช้าหน่อย ประเทศฟินแลนด์เป็นประเทศที่เมืองหนาวต้องเพาะล่วงหน้าก่อน ถึงจะได้กินพริก ตามช็อปตามอะไรเขาขายก็จะมีดอกมาเลยนะพี่น้อง เวลาปลูกอะไรเงี้ยก็จะติดไวมาก แต่ถ้าปลูกต้นน้อยๆเอ่อต้นเล็กๆเนาะ ที่ประเทศฟินแลนด์อากาศเย็น เย็นแล้วก็ทำให้พริกช้าเนาะ ไม่เหมือนบ้านเราต้องเพาะไว้ก่อนเหมือนประเทศ ประเทศอื่นๆเขาอาจจะร้อนเขาปลูกได้ข้างนอกได้กินแต่ประเทศฟินแลนด์พริกไทยจะจะต้องอ่าปลูกในเต็นท์เนาะถึงจะได้กิน ชอบกินพริกเอ่ออะไรก็ปลูกอันนั้นนะคะอันนี้ก็เป็น พริกกะเหรี่ยงเนาะพี่น้องชอบกิน มาดูว่าจะเพาะอะไรเพิ่มเนาะพี่น้องมาดู ซื้อเมล็ดผักมาเยอะมาก ซื้อแบบถูกมากเลยนะเมล็ดผัก เมล็ดผักซองละสิบห้าบาท วันที่เขาขายเนาะ ร้านเกษตรนะพี่น้อง อันนี้ซองละสามสิบดู คะน้า ถูกมากเลย มีประมาณเขาบอกว่ามีประมาณสี่สี่พันเม็ด เยอะมากสามสิบบาท ซื้อมา เยอะมากเลย เขาบอกอะไร ลำต้นใหญ่ใบหนา ก้านใบชูขึ้นไม่หักง่ายปลูกได้ทุกฤดูนะคะพี่น้อง ดู คะน้าพัน พันอะไรไม่รู้เขาไม่บอกพันนี้เนาะ อันนี้ก็เป็น พริกขี้หนูลูกผสมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย เนี่ย เมล็ดขี้หนูจะเป็นอย่างนี้ ลูกผสมก็จะเป็นอย่างนี้นะปานกลางคล้ายๆแดงจินดานะคะ เดี๋ยวจะ อันนี้ เป็นผักชีลาวเนาะพี่น้อง ผักชีลาวไทยเราจะหอม ไม่เหมือนฝรั่งเนาะ หอม หอมแบบ เหมือน เหมือนมิ้นท์อะ ก็จะเป็น ผักชี อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมเบ่งนะจากประเทศไทย สิบห้าบาท เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็น พริกขี้หนูขาวนะคะพี่น้อง ดิฉันก็เพาะด้วย เพาะแบบมีที่จำกัดเนาะ ไม่เพาะเยอะเกินไป ดูไปเพราะว่า ต้องไปเก็บผลไม้ด้วยอะไรเงี้ย มีที่แบบ กว้างใหญ่เยอะ เพาะผักขายเนาะ อันนี้ก็จะเป็น พริกกะเหรี่ยงสั้นนะคะพี่น้อง หรือพริกส้มสั้นเนาะ ลูกเขาจะเป็นลักษณะนี้ คนที่ชอบกินเนาะ ตำน้ำพริกอะไรเงี้ย แล้วก็แกงใส่เห็ดอะไรเงี้ย จะหอม คะน้าก็เอามาเยอะ อันนี้เป็น ต้นอวบใบใหญ่ไว้ตั้งนะคะ คะน้า ซองละสิบห้าบาท แล้วก็มีผักบุ้งซองละสิบห้าบาท ไป ไป ซื้อที่เขาขายร้านเกษตรเขามี ผักเมล็ดผักขายเยอะมากเลย อันนี้ก็จะปลูกสาระแหน่ด้วยนะคะ เอ้ยไม่ใช่สาระแหน่ ผักชีใบเลื่อยเนาะ เนี่ย ผักชีฝรั่ง เฉพาะ ผักชีใบฝรั่งแล้วก็มีสะระแหน่เอาไว้ไหนไม่รู้สะระแหน่เฉพาะ สะระแหน่แล้วก็ เพาะที่เราอยากกินเนาะใบบัวบก ก็ดูไปเนาะพี่น้อง ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง สวัสดีนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ เวลาเราเด็ด ยอดแล้วก็จะออกเป็นพุ่มสวยเนาะ ก็เหลือเวลากี่เดือนล่ะ พวกเอ่อพริกอะไรเงี้ย เขาจะ งอกแบบช้ามากนะคะ ประเทศฟินแลนด์ก็อากาศเย็นเนาะไม่เหมือนประเทศไทย ต้องเพาะล่วงหน้าก่อนเนาะ ต้นนี้ก็อยู่ประมาณที่สิบห้าวันเนาะดูพี่น้อง สิบห้าวันต้นนิดเดียว ต้น สิบห้าวันแค่นี้ อากาศเย็น เหลืออีกประมาณสี่เดือนเนาะ เดือนกุมภาก็ เวทเอ่อมียี่สิบแปดวันเนาะ เวลาสั้นเนาะ เป็นเดือนที่เอ่อสั้นเนาะ ก็เพาะไว้ก่อนล่วงหน้าเลยเนาะ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะพี่น้อง